สวัสดีครับ พบกับแชท ToyTrick นะครับ คลิปนี้มีงานจากค่าย Dimension Studio นะครับ เป็นงาน Ultraman Suit Zero นะครับ มาในสเกลหนึ่งต่อหกนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ดูตัวนี้กันครับ และสำหรับคนที่สนใจนะครับ เก้าอี้ Secret Lab Titan Evo สองพันยี่สิบสอง The Batman Movie Edition นะครับ มีจำหน่ายแล้วครับสำหรับตัวนี้นะครับ อาจจะแบ่งเป็น part นะ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะกี่ part นะครับ เพราะว่าถ้ารอจนผมประกอบเสร็จเป็นตัวเนี่ยยาวแน่นอนนะครับ ในการประกอบเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเริ่มที่ชิ้นส่วนหัวก่อนนะครับ เพื่อดู detail ความสวยของเขานะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับไม่มีอะไรต้องผิดหวังเลย คือ detail ดีสวยมากนะครับ งานพลาสติกดีนะครับ detail คมลึกเลยนะครับ ให้ดูแบบนี้เลยนะครับ detail ดีมากจริงๆนะครับ แล้วก็ผมจะมีการคว้านนะครับ คว้านเผื่อที่จะเราอาจจะดึงชิ้นส่วนเพื่อไปทำสีเพื่อไปขัดนะครับ ก็ประกอบเป็นทรงแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ดึงเข้าดึงออกง่ายๆ แล้วก็คว้านก่อนนะครับ คว้านให้มันรูมันใหญ่ขึ้นไม่ให้มันฟิตเกินไป ไม่งั้นตอนเอาออกเนี่ยนะครับ มันเสี่ยงที่จะมีการชำรุดเสียหายนะครับ อย่างรูพวกนี้นะครับ ผมก็คว้านก่อนนะครับ คว้านให้มันใหญ่ขึ้นให้มันถอดเข้าถอดออกง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เผื่อที่จะเป็นใส่ระบบไฟด้วย เพราะว่าตัวนี้นะครับมันใส่ระบบไฟ แอล อี ดี ตรงหัวใช่ไหมนะครับ มันต้องมีการเปิดเข้าเปิดออกนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องขัดนะครับ ขัดเผื่อที่มันจะหลบการเสียดสีกันอย่างตรงตรงหัวเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราทำสีเสร็จเรียบร้อย มันจะเป็นจุดที่เราจะต้องถอดตรงนี้ออกมานะครับ เพื่อใส่ระบบไฟใช่ไหมมันจะมีการถอดเข้าถอดออกบ่อย แล้วก็ขัดนิดนึงนะครับ เราต้องขัดเผื่อเพื่อที่มันจะไม่เสียดสีกันเยอะนะครับ อันนี้คือในส่วนหัวนะครับ ก็ต้องขัดนะ ขัดเปิดผิวส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ขัดเพื่อที่จะไม่ให้มันเสียดสีกันในการที่เราจะถอดเข้าถอดออกชิ้นส่วนนะครับสำหรับวิธีการคว้านนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยบางคนบอกว่าคว้านเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าเอ้ยคว้านคืออะไรวะนะครับผมยกตัวอย่างนะครับอันนี้นะครับชิ้นนี้นะครับรูเนี่ยจริงๆรูมันจะเล็กกว่านี้นะครับอันนี้คือผมคว้านไปแล้วนะแต่ว่าผมจะทำให้ดู ก็ผมจะแนะนำในหลายๆคลิปนะครับว่าให้ใช้อุปกรณ์ที่มันมาตรฐานนิดนึงอย่างตัวมีดอาไนยี่ห้อนี้นะครับใบมีดมันคมมากและยิ่งเป็นใบใหม่ๆที่เพิ่งเปลี่ยนเนี่ยนะครับคมมากนะครับเราก็เอาปลายใบมีดเนี่ยครับจิ้มเข้าไปที่รูที่เราจะต้องต้องการให้มันรูมันใหญ่ขึ้นนะครับก็จิ้มเข้าไปนะครับแล้วก็หมุนนิดเดียวลงน้ำหนักนิดเดียวนะครับคีบพลาสติกออกมาแล้วนะครับเพราะว่าใบมันคมนะครับพอมันได้รูที่มันค่อนข้างโอเคในการแบบเอาเข้าเอาออกแล้วเนี่ยเราก็ลองมาเทียบเทียบดูมาจิ้มเข้าจิ้มออกดูคือมันง่ายมากนะครับเนี่ยไม่ฟิตนะครับมันก็จะไม่มีปัญหาในการที่เราจะถอดชิ้นส่วนหลังจากประกอบแล้วเพื่อไปทำสีนะครับเราสามารถถอดชิ้นส่วนมาแต่งได้นะครับมาขัดเพิ่มได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อทำสีนะอันนี้คือในกรณีที่เตรียมทำสีนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการขัดเปิดผิวตัวชิ้นงานนะครับผมก็จะใช้เป็นกระดาษทรายของ Display นะครับเป็นเบอร์ หนึ่งพันสองร้อย นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะผมได้เป็นกระดาษทรายมาทั้งกล่องเลยมันจะมีเป็นเบอร์ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่พันห้าร้อย สองพัน สองพันห้าร้อย อันนี้ผมได้มาจากเพจ Best on Toy อันนี้ขายของให้สปอนเซอร์นิดนึงนะครับได้มานานแล้วนะครับก็ใช้เป็นเปิดผิวนะครับใช้เป็นเบอร์ หนึ่งพันสองร้อย มันจะไม่กินพลาสติกเยอะแต่ว่ามันช่วยเปิดผิวเฉยๆนะครับมันยังเก็บ detail ความคมความลายของตัวชิ้นงานอยู่นะครับแต่ว่ามันช่วยเปิดผิวให้การพ่นสีมันติดดีขึ้นนะครับก็ใช้กระดาษทรายขัดเข้าไปนะครับแบบนี้ นะฮะก็ขัดเข้าไปขัดทุกชิ้นเลยนะครับมันเป็นขั้นตอนที่โคตรน่าเบื่อนะครับการขัดเนี่ยนะครับแต่ว่ามันเป็นขั้นตอนที่สำคัญพอสมควรในการทำสีนะครับมันช่วยให้การพ่นสีเนี่ยเนื้อสีมันติดกับตัวผิวดีขึ้นนะครับก็ขัดทุกชิ้นเลยมาถึงขั้นตอนนี้นะครับผมล้างทำความสะอาดชิ้นงานเสร็จนะครับพักไว้ให้แห้งนะครับแล้วก็พ่นสีดำเงาเข้าไปนะฮะแล้วก็ทิ้งไว้ให้สีดำเงาเนี่ยมันแห้งสนิทนะครับไม่ต้องรีบนะครับแล้วก็ตามด้วยสีเงินนะครับซึ่งก่อนที่เราจะทำการพ่นสีทับในแต่ละชั้นเนี่ยนะครับให้สังเกตที่ผิวของตัวชิ้นงานนะครับพยายามดูนะครับดูให้ละเอียดอย่าให้มันมีฝุ่นติดนะครับไม่งั้นเนี่ยการพ่นสีชั้นต่อๆไปเนี่ยนะครับฝุ่นที่มันติดที่ตัวผิวของตัวชิ้นงานเนี่ยมันจะทำให้ผิวสีเป็นเม็ดนะครับงานมันจะเสียนะครับถ้าไม่อยากจะแก้งานสีนะครับให้ใจเย็นๆนะครับเช็คผิวดีๆก่อนพ่นนะครับ มานะครับทีนี้นะครับลองเอา part ที่เราพ่นสีเมื่อกี้นะครับสีเงินนะครับก็เอาลองมาประกอบเป็นหัวดูนะครับ part ที่ผมพ่นสีเมื่อกี้คือ part หัวทั้งหมดนะครับก็จะมีการพ่นสีเงินเข้าไปนะครับแล้วก็จะมีเป็นพ่นสี clear น้ำเงินเข้าไปแบบนี้นะครับผมจะใช้โทนนี้ต่อไปนะครับสีน้ำเงินนะครับของโทนนี้กับตัวชิ้นนี้นะครับคือเป็นอันเดียวกันนะครับก็จะเลือกใช้โทนนี้แหละนะครับแล้วก็ในส่วนของบางคนนะครับอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมต้องมาประกอบเป็นตัวนะครับแล้วก็แยกชิ้นส่วนไปไปทำสีทีหนึ่งทำไมไม่แยกชิ้นส่วนทำสีไปเลยนะครับผมบอกเลยว่าสำหรับค่าย Dimension เนี่ยนะครับคนที่เคยประกอบน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันมีจุดที่มันมันต้องคว้านนะครับต้องเหลานะครับบางจุดก็ฟิตเกินไปนะครับคือมันฟิตเกินไปเนี่ยมันทำให้เวลาเราประกอบหลังจากทำสีแล้วนะในกรณีที่เราทำสีไปเลยไม่ไม่ประกอบแบบนี้ก่อนเราไม่รู้นะครับว่าจุดไหนมันจะเข้าสนิทพอดีไหมหรือว่าจุดไหนมันแบบลงล็อกไหมนะครับวิธีที่ดีที่สุดในการ save ในส่วนที่เราทำสีแล้วเนี่ยคือเราประกอบเป็นตัวก่อนดูว่าจุดไหนมันมีปัญหาในเรื่องของความฟิตจุดไหนต้องคว้านเนี่ยเราจะทำให้เอ้ยมันจะทำให้เราคว้านในจุดนั้นก่อนนะครับคือแก้ปัญหาเรื่องที่มันประกบไม่เข้าก่อนนะครับมันจะมันจะง่ายกว่าที่จะมาแก้หลังจากที่เราทำสีไปแล้วนะครับอันนี้คือเหตุผลนะครับที่ต้องมาประกอบเป็นตัวก่อนนะครับแล้วค่อยแยกไปอีกทีหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับและปัญหานะครับในการประกอบตัวนี้นะครับนับตั้งแต่หัวนะครับจนถึงจุดนี้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันรีวิวเมืองนอกนะครับลุงเดย์นะครับเขาเขาบอกหรือเปล่าหรือว่าเขาไม่ได้บอกนะครับจริงๆมันมีปัญหานะครับคือในส่วนที่เป็นหน้าอกช่วงหน้าอกนะครับมันจะมาประกอบกับช่วงท่อนลำตัวท่อนกลางตรงนี้นะครับคือโคตรแน่นเลยนะครับคือมันเข้ายากนะครับแล้วก็เป็นท่อนนี้อีกนะฮะพอรู้ปัญหาเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราเราไม่ได้ทำสีนะผมว่าจุดนี้ไม่ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับคือประกอบดิบไม่ต้องซีเรียสแต่ถ้าทำสีเนี่ยนะครับเราไปมัวแต่ไปไปยัดให้มันเข้าเนี่ยคือมันเข้ายากเนี่ยสีแหกแน่นอนนะครับมันจะมีอยู่สองจุดนะครับคือลำตัวท่อนบนนะครับเอ้ยช่วงหน้าอกนะครับแล้วก็ช่วงลำตัวท่อนนี้นะครับแล้วก็ท่อนนี้นะครับพยายามให้มันติดกันก่อนนะครับแล้วค่อยเอาชิ้นที่เป็นชิ้นเกาะนะครับด้านนอกเนี่ยมาประกอบกันนะครับเดี๋ยวผมชี้ให้ในคู่มือให้ดูนะครับจะได้เห็นภาพชัดๆคืออันนี้นะครับ ช่วงนี้กับช่วงนี้โคตรยากเลยในการประกบเข้าไปนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงเดี๋ยวกันนะขอเปิดดูก่อนอันนี้อ่าช่วงนี้นะครับช่วงนี้อีกช่วงหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นช่วงหน้าอกนะครับกับช่วงลำตัวแล้วก็จะเป็นช่วงลำตัวกับท่อนท่อนเป้านะครับคือแน่นมากนะครับมันเป็นลักษณะของจอยแบบนี้นะครับคืออันนี้เป็นกลมๆแบบนี้ใช่ไหมและตรงเนี้ยนะครับถ้าเป็นของบางบางค่ายนะครับเขาทำเป็นยาง พี วี ซี แต่อันเนี้ยคือเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับคือมันเข้ายากมันแข็งมากนะครับพยายามประกบนี้ให้เข้าก่อนก่อนที่จะประกอบชิ้นพวกนี้นะครับมันจะง่ายกว่าที่เราจะประกบทั้งๆที่มันแบบแบบประกอบเกาะไว้แบบนี้นะครับมันเสี่ยงแตกหักด้วยแล้วก็เกิดทำสีเนี่ยเสี่ยงสีถลอกด้วยนะครับและในส่วนของร่างนี้นะครับผมน่าจะเซตเป็นแบบนี้เลยนะครับไม่กลับไปเป็นร่างปกติแล้วนะครับอันนี้รู้สึกจะเรียกว่าเป็นร่าง Ultimate มั้งนะครับถ้าจำชื่อไม่ผิดนะนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดไปประกอบเป็นร่างปกติเนี่ยนะครับมันน่าจะไปซ้ำกับตัวงานของ Threezero ซึ่งมันสวยอยู่แล้วนะครับก็คือมีร่างนี้แล้วนะครับเราก็ประกอบเป็นร่าง Ultimate เลยนะครับมันจะได้มีความแตกต่างเวลายืนด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับร่างนี้มันจะเป็นการใส่เกราะนะครับใส่เกราะ part นู้น part นี้นะครับสิ่งที่มันเพิ่มมาก็คือเป็นเป็นดาบด้วยนะครับส่วนหนึ่งนะครับเป็น part เกราะดาบเนี่ยนะครับถอดมานะครับแยกชิ้นส่วนนะครับติด part effect ก็จะเป็นร่างแบบนี้ไอ้เป็นดาบแบบนี้ได้นะครับก็สวยดีนะฮะนี่นะครับแล้วก็ในส่วนของคลิปนะครับคลิปนี้น่าจะเป็น part หนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดรอผมทำจนเสร็จทั้งตัวเนี่ยนะครับน่าจะอีกสองอาทิตย์ก็ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะครับก็รอติดตามกันละกันนะครับก็แบ่งเป็น part นะครับทำถึงตรงอาทิตย์ไหนทำถึงจุดไหนนะครับก็แบ่งเป็น part ไปอันนี้ทำถึงตรงนี้แล้วนะครับก็เป็น part ที่หนึ่งไปนะครับอาทิตย์หน้าก็จะเป็น part ที่สองถ้าอาทิตย์หน้าเสร็จก็คือเป็น part จบเลยนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ